คุณผู้ชมครับ ขอบอกขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลายคนสงสัยว่างาน S2O Festival ของเราเนี่ย ตกลงแล้วที่จะเกิดขึ้น 13 14 15 เมษาเนี่ย
ครับ
ที่จะจุคนวันละเป็นหมื่นเนี่ยดีเจระดับโลกปีนี้เนี่ย มีใครบ้างให้กิฟเล่าดีกว่าไหม
วันที่ 13 คุณเราจะบอกแล้วนะคะ 13 เมษายนนี้นะคะ เป็น Deorro นะคะ
Deorro
Deorro
มาแล้วเพลง
แม่เบาๆคุณ
แม่แม่แม่
ทำไมอะ
ฟังทูนนี้ทุกคนรู้เลยว่าเป็น Deorro
Deorro Deorro 13 เปิดมาก็คนนี้เลย 14 ค่ะ นิกกี้โรเมโรค่ะคุณ เดี๋ยวก็เท่านี้ เอาดิ
เออโอ้ลูกเต้นใหญ่แล้วลูกเต้นยับเลย
โยกเลยยับเลย
15 เมษายนกลับมาอีกแล้ว ปีที่แล้วโซเอาปีนี้กลับมาใหม่
อันนี้สุดๆอันนี้สุด
แจ็ค
แล้วก็มีพุ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ต้องขอบอกนิดนึงนะฮะว่ามีดีเจคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมา คือเราจะประกาศวันละคนไง
ดี
ใช่
หยอดเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยคนต่อมาคือ
คนที่ 4 ค่ะ ควอนติโนแจ็คค่ะ โอ้
โอ้
เขาเพิ่งประกาศมาคนนี้
เอาอย่างนี้
บอกเลย
คุณซื้อบัตรได้ที่เดียวนะครับ คุณผู้ชมขึ้นเว็บไซต์ให้หน่อย S2O S2O festival.com
ค่ะ
ทีนี้บัตรราคาพูดถึงราคาบัตรนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ช่วง pre sale ก็คือจะเป็นช่วงโปรโมชั่น เพราะว่าอีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ย ราคาก็จะเป็นอีก rate แล้วนะฮะ
ครับผม
ถือว่าตอนนี้ถูกมากบัตรแบบรายวัน 1 วัน จะเลือกไปวันที่ 12 13 14 ก็ได้
ค่ะ
1,400 บาท แล้วก็แพ็กเกจ 3 วันก็คือ
ค่ะ
3,500 บาท แบบ VIP ก็มีจะบอก VIP ตอนนี้ขายเร็วมาก
ใช่
VIP ขายเร็วมากจนผมคิดว่าอีกไม่กี่วันหมดแล้วนะครับ
ใช่
VIP 1 วัน 2,500 บาท และ VIP 3 วัน 5,900 บาท ถือว่าคุ้มมาก
บอส
คุ้มมากเอาอย่างนี้
เน้นหน่อยจัดที่ไหน หลายคนอยากรู้ว่าจัดที่ไหน
เออ
ตรงไหน
จัดที่ Show DC Oasis Arena
ครับ
ซึ่งเป็นลานใจกลางเมืองนะฮะอยู่ติดกับห้างใหม่ชื่อ Show DC ปากทางเข้า RCA
ค่ะ
หาไม่ยากเลยแหละครับคุณผู้ชม
ไม่ยาก
อ่ะทีนี้เวลาคุณเข้าไปที่ s2ofestival.com คำถามคือ แล้วคุณจะเอ้าเวลาคุณจองบัตรแล้วเนี่ย ซึ่งมันจองง่ายมากนะ
ทำยังไง
ระบบปฏิบัติการที่เขาใช้จองเนี่ยนะครับต้องขอบอกว่าง่ายสุดๆ อันดับแรกเลยคุณจองบัตรเสร็จปั๊บคุณก็สามารถใช้บัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตก็ได้
ฮะ
หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือทำยังไงฮะ
นี่ไปจ่ายเงินค่ะ สั่งซื้อนะคะปริ้นเอกสารมาก่อน
อ่า
แล้วก็คุณก็ไปจ่ายเงินได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ เช่น คือง่ายมาก ไปรษณีย์ไทย Family Mart Tesco Lotus แล้วก็ Centpay นะคะ หรือว่า Big C Central หรือว่าง่ายกว่านั้นที่ตู้ ATM
ครับ
กรุงศรีแล้วก็ไทยพาณิชย์ค่ะคุณแต่ว่าคุณจะต้องจ่ายนะคะ ภายในเวลา 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นคุณจะต้องสั่งใหม่ค่ะ
นะระบบในการสั่งซื้อเนี่ยระบบปฏิบัติการเนี่ยนะครับจัดทำโดย Event Pop
ค่ะ
ซึ่งเป็นระบบในการสั่งจองบัตรที่ไฮเทคล้ำสมัยแล้วก็เข้ากับคนรุ่นใหม่อย่างมาก
อันนี้ดีนะ
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WOODY World ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ 081 743 1993 ครับ
อ้าว อะไรอะจบแล้วเหรอ อะไรอะกิฟยังพูดไม่หมดเลย บอกเลยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกเพียบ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 เลยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มนี้ค่ะ กดเลยค่ะ เขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ